สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาซ่อม Realme สิบเอ็ด Pro ห้า จี นะครับ อาการของเครื่องนี้คือลูกค้าแจ้งว่าทำตกน้ำนะครับ น้ำยังขังอยู่ในเครื่องนะครับ กดมีการตอบสนองยังสั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ว่าเครื่องโดนน้ำมาแค่ไหนนะครับ น้ำยังขังอยู่นะครับ บริเวณที่โดนน้ำนะครับ จะเป็นอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ มีคราบน้ำมาเปิดซิงค์บริเวณที่มันช็อตดูนะครับ ว่าน้ำเข้าไปตรงไหนนะครับ จะมี L ตัวนี้ช็อตแน่นอนนะครับ แล้วก็น้ำเข้าไปขังใต้ ไอ ซี นะครับ เดี๋ยวเราทำการแก้ไขนะครับ บริเวณนี้นะครับจะมีคราบออกไซด์เกิดขึ้นจากการช็อตของมันนะครับ ใต้ ไอ ซี นะครับทำความสะอาดแล้วก็ยก ไอ ซี วางกลับคืนเข้าไปใหม่เปลี่ยน L สองตัวนี้นะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ลักษณะหน้างานจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากซ่อมเสร็จนะครับนำเครื่องมาตรวจเช็ค เครื่องใช้ได้งานได้เป็นปกตินะครับ สนใจซ่อมเครื่องตกน้ำนะครับ โดนน้ำนะครับ ทักร้านทีทามโมบายได้เลยครับผม สวัสดีครับ